จะเล่าเรื่องอันหนึ่งให้ฟัง น่าสนใจมากเลย จะเล่าเรื่องให้ฟัง มันเป็นเรื่องที่แปลกมากเลย มีโยมคนหนึ่ง แกก็มีโชคมีชัยอยู่ตลอดนะ ฝันก็ฝันแม่นแม่น โยมผู้หญิง เคยมาหาอาตมาแล้วหลายครั้ง แต่ว่าช่วงนี้ยังไม่เห็นหน้าเลย อายุก็ประมาณ50 กว่าปีแล้ว โยมคนนี้ ฝันก็ฝันดีดีฝันแม่นแม่น แต่ว่าแกไม่ค่อย เล่นเลขเล่นหวยนะ แต่ว่าแกเป็นคนที่ฝันแม่น ถ้ามีโชคมีลาภก็มีไม่มากหรอก เพราะว่าแกเป็นคนไม่ค่อยเล่น แต่ว่าฝันแม่นเรื่องเล่นเรื่องหวยนี่ แกเป็นคนมีความศรัทธาในพุทธศาสนามาก สมัยก่อนแกจะไปทำบุญกับวัดหลวงตามหาบัวตลอด วัดป่าบ้านตาด เป็นโยมผู้หญิง เขาอยู่เมืองอุดรนี่แหละ เคยมาหาอาตมาตลอด ผิวพรรณนี่ผ่องใสเลยเด้ หน้าตาก็อิ่มเอิบผ่องใส ใจบุญสุนทรทานจริงๆ ก่อนหน้านั้นเมื่อนานหลายปีแล้วล่ะ เขาเป็นโรคมะเร็ง โรคมะเร็ง เขารักษามะเร็งด้วยตัวของเขาเด้ รักษามะเร็งหายขาดเลย แต่ก่อนไปตรวจใหม่ๆว่าเป็นโรคมะเร็งระยะสุดท้ายไปหัน กลับมาบ้านก็ร้องห่มร้องไห้ไม่รู้ว่าจะทำยังไง สงสารตัวเองก็สงสาร สงสารลูกก็สงสาร ลูกยัง อยากจะเห็นอนาคตของลูก ผู้เป็นแม่ โยมผู้หญิงคนนี้ ไม่รู้ว่าจะทำยังไง ไปตรวจเจอโรคมะเร็งขั้นสุดท้ายระยะสุดท้าย หมอบอกว่าไม่หายหรอก ขั้นสุดท้ายเนี่ยไม่หายตั้งแต่บอกกับหูจักอยู่เด้เนาะ ว่ามันบ่หายเนาะ
เจ้าค่ะ
นั่นแหละ แต่ว่าแกมีพื้นฐานดีมาก แกเคยฟังเทศน์ฟังธรรมครูบาอาจารย์ นี่แหละการฟังนี่เป็นสิ่งที่ดีเด้ มันเป็นการรับฟังที่ บางสิ่งบางอย่างเราไม่เคยได้ยินได้ฟัง เราก็ได้ยินได้ฟัง ถ้าเราได้ยินได้ฟังแล้วก็เป็นการทบทวนด้วย เข้าใจไหม
เจ้าค่ะ
เป็นการทบทวน เขามีพื้นฐานดีดี ชอบทำบุญสุนทรทาน ไปตรวจเจอโรคมะเร็งอยู่ที่อุดรเนี่ยกลับมาร้องห่มร้องไห้เลย ผมก็หล่นเด้ เขาเจ้าเอิ้นว่าหยัง เขาขี้โม้บ่
เจ้าค่ะ
แม่นบ่ ผมร่วงผมหล่นนะ โอ้ยน่าสงสาร ผอม จ้อยจอยเป็นตะเลียตัวนี้อย่างนี้ กินข้าวก็ไม่ค่อยได้ สงสัยจะไม่หายแล้วเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย ทีนี้แกตั้งจิตอธิษฐานเลย อ้าว มันจะเป็นอะไรก็ให้มันเป็นว่างั้น จะเป็นอะไรก็ให้มันเป็น แกตั้งจิตอธิษฐานเลย อาบน้ำเรียบร้อยชำระร่างกายให้สะอาดแกก็สวดมนต์ นั่งสมาธิเลย นั่งก็นั่ง แกมีความรู้สึกว่าจะนั่งนานๆเลยดูซิมันจะเป็นยังไงบ้างกัน แกนั่งสมาธิหายใจเข้าพุทหายใจออกโธหายใจเข้าพุทหายใจออกโธนี่แหละ หายใจเข้ารู้หายใจออกรู้หายใจเข้ารู้หายใจออกรู้มีสติสัมปชัญญะรู้อยู่ในลมหายใจเข้าออก นั่งสมาธิวันนั้นรู้สึกว่านานมากเลย ไม่รู้ว่ากี่นาทีกี่ชั่วโมงไม่ได้กำหนดเลย แต่ว่านั่งไปแรกๆมันก็ อึดอัด รู้สึกว่า มันปวด พอนั่งไปนานๆยิ่งปวดมากเลย แกก็มีศรัทธาเนาะ มีความตั้งมั่นจิตใจแกแน่วแน่แล้วสัจจวาจาตั้งไว้แล้วว่าจะนั่งนานๆแกก็นั่งนานหลายชั่วโมง หลายชั่วโมงนะวันนั้น นั่งนานๆหลายชั่วโมงเข้าหลายชั่วโมงเข้านานเข้านานเข้านานเข้ารู้สึกว่ามันปวด แล้วก็ออกร้อนมากเลย เหมือนกับมันจะแตกนี่แหละร่างกายสังขารนะ เหมือนกับมันจะผุจะพังเหมือนกับมันจะระเบิดนี่แหละ ในความรู้สึก แกนั่งไป นั่งไปนั่งไป แกมีความแน่วแน่ นั่งนานนานไม่ใช่ธรรมดา ทีนี้ มีความรู้สึกว่าเหมือนกับร่างกายสังขารมันแตก เหมือนกับมันระเบิดนะเสียงตุ้มขึ้นอย่างแรงเลยในความรู้สึกนะ แต่ว่าไม่ได้ร่างกายสังขารไม่ได้ระเบิดร่างกายสังขารไม่ได้แตกนะในความรู้สึกในจิตของแกน่ะนะเข้าใจไหม
เจ้าค่ะ
ได้ยินเสียงตุ้ม บังเกิดแสงสว่างเลยทีนี้ ตั้งแต่นั้นมามีแสงสว่างออกจากหน้าผากนี่แหละ มองอะไรทะลุปูโป่งหมดเลย เรียกว่าตาดีเลยในขณะนั้น ตาดีหูดีเลย ถ้าพูดอีกภาษาหนึ่งก็เรียกว่ามีฤทธิ์มีเดช มีหูทิพย์มีตาทิพย์เลยรู้จากจิตใจของผู้อื่นด้วยใครคิดดีไม่ดีแกรู้นะ ใครเป็นแบบไหนแบบไหนแกรู้แต่ว่าแกจะไม่พูด อันนี้เรียกว่ามีฤทธิ์มีเดชมีหูทิพย์ตาทิพย์ พอนั่งแล้ว หลังจากคลายสมาธิออกจากสมาธิแล้วก็ มีความรู้สึกว่าสบายในร่างกายสังขารตัวเบาเลยทีนี้ สว่าง ตัวนี่เบาเลยมีแสงสว่าง สบายในความรู้สึกร่างกายสังขารนี่เหมือนกับหายจากโรคมะเร็งแล้วไง ไม่ได้กินยาเลยนะ เหมือนกับหายจากโรคมะเร็งแล้ว ก็เลยไปตรวจที่โรงพยาบาลไปตรวจมะเร็งนี่แหละว่ามีเชื้อมะเร็งไหม พวกหมอพวกพยาบาลพวกแพทย์ก็ตรวจดูโอ้ย ไปได้ยาดีมาแต่ไหนกินน่ะเชื้อมะเร็งมาลงมะเร็งไม่มีเลยว่างั้นสุขภาพร่างกายแข็งแรงเลยว่างั้น นี่แหละ สมาธิรักษาโรคมะเร็งหายปิดทิ้งเลยท่านทั้งหลาย หายปิดทิ้งเลย นี่แหละได้ทั้งหูทิพย์ตาทิพย์ด้วยอันนี้เป็นโยมผู้หญิงอยู่เมืองอุดรนี่มาเล่าให้ฟัง แกรู้แกเห็นนู่นนี่นั่นหมดเลยนะ เรื่องเลขเรื่องหวยนี่ก็แม่นยำนะ แต่ว่าแกไม่บอกมันขึ้นอยู่ที่ดวงบารมีของแต่ละท่านแต่ละบุคคล แม้แต่แกได้มาแกก็บางทีแกก็ยังไปซื้อไม่ได้เลย มันไม่มีความอยากจะซื้อไม่มีความอยากจะเล่นสงสัยทานบารมีแกคงไม่มาทางนี้อะไรประมาณนี้แหละ อันนี้อยากจะเล่าให้ญาติโยมท่านทั้งหลายฟังเผื่อจะลองเอาไปปฏิบัติดู ไม่ได้กินยาเลยโรคมะเร็งหายขาด ได้ทั้งหูทิพย์ตาทิพย์ รู้สิ่งที่คนอื่นไม่รู้เห็นสิ่งที่คนอื่นไม่เห็นเพราะว่าอะไรเขาสร้างคุณงามความดีเขาสร้างบารมีมาตลอดเขามีธรรมะมีพื้นฐานที่ดีเมื่อมีทุกข์ก็เหมือนกับความทุกข์น่ะเป็นยารักษาโรคเรียกว่าธรรมโอสถ เรียกว่าธรรมโอสถธรรมรักษาใจธรรมรักษากาย ทุกวันนี้ก็ผ่องใส อ้วนท้วนอุดมสมบูรณ์ หน้าตาผ่องใสไม่มีโรคมะเร็งเลยช่วงนี้ ก็ทำบุญมาตลอดตีสามตื่นแล้วนะตีสามตื่นมาสวดมนต์ทำวัดเช้านั่งกรรมฐานภาวนาแล้ว ไม่เคยขาดเลยนี่แหละเป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย โรคมะเร็งปิดทิ้งเลย รักษาโรคมะเร็งด้วยธรรมโอสถรักษาโรคมะเร็งด้วยสมาธิ โรคมะเร็งหายทันทีเลย ระยะที่ถามตามจริงมันไม่หายแม่นบ่ แม่นบ่
เจ้าค่ะ
มีจากขั้นตอนสามเลยเนาะ แม่นบ่
เจ้าค่ะ
ตามจริงไม่หายนะหมอก็บอกว่ามันไม่หายแล้วให้ทำใจไว้บอกญาติหรอวะ ญาติก็เลยมาพูดไปพูดให้ฟัง นี่แหละ